สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัยจะไม่พูดเรื่องนี้ก็จะหาว่าผมตกข่าว จะหาว่าผมไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับวงการนางงาม เพราะจริงๆแล้วผมก็อยู่ในวงการนางงามนะผมเป็น พี ดี เขาเรียก พี ดี นะคือผู้อำนวยการ กองประกวดมิสแกรนด์ห้าจังหวัดนะเว้ย พิษณุโลกอุตรดิตถ์ พิจิตร กำแพงเพชร ตาก ห้าจังหวัดนะผมเป็น พี ดี คนแรกนะเว้ย ได้ทำงานได้ร่วมงานกับคุณณวัฒน์มาแล้ว รุ่นแรกเลยชุดแรกเลยนะครับ แต่คุณณวัฒน์ก็คงไม่รู้จักผมแล้วล่ะก็ไม่เป็นไรแต่ผมรู้จักเขาและเขาให้ความสำคัญมากเขามางานผมด้วยพามิสแกรนด์ไทยแลนด์สองคนมาร่วมงานผมด้วยนะฮะ ก็เท่ากับว่าผมอ่ะอยู่ในวงการนางงามนะเว้ยและตอนนี้ผมเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ พิษณุโลกซูเปอร์โมเดลนะครับที่พิษณุโลกก็เลยต้องคุยเรื่องนางงามกันนิดหนึ่งนะครับแต่อาจจะไม่คุยเหมือนชาวบ้านเขานะจะคุยอีกแง่มุมในสไตล์ของผมครับ อ่ะบรรยากาศก็เป็นไปด้วยดีเขาก็ เลิศหรูอลังการอยู่แล้วนะครับ ของเราก็ได้ที่สองชื่อแอนโทเนียโพซิลนะเอารู้ประวัติเธอก่อนละกันอายุยี่สิบเจ็ดเกิดปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าโอ้เตี้ยกว่าผมนะผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด จบปริญญาตรีนานาชาติวิชาการตลาดประจำพันมหาวิทยาลัยนานาชาติสแตมฟอร์ด แม่เป็นคนไทยพ่อเป็นคนเดนมาร์ก เติบโตในครอบครัวผสมผสานวัยเด็กอยู่เจ็ดประเทศนะ เจ็ดประเทศเลยแอนโทเนียเนี่ยชื่อแอน ชอบเล่นบาสเกตบอลวอลเลย์บอลฟุตบอลรวมถึงมวยไทยโอ้โหมวยไทยอย่าไปเล่นเลยเดี๋ยวขาช้ำหมด ไม่ได้ไม่ได้อย่าไปเล่นเลยนะ แล้วก็รอบสามคนสุดท้ายสุดยอด สร้างประวัติศาสตร์ก็เป็นรองอันดับหนึ่งคนแรก ในรอบสามคนสุดท้ายนะครับไอ้รองนางงามจักรวาลเรามีมาแล้วนะไม่ใช่ไม่เคยมีเรามีนางงามจักรวาลสองคนแล้วมีอภัสรามีปุ๋ยพรทิพย์ปุ๋ยนี่ผมเคยเจอตัวตัวเป็นๆนะ โคตรสวยเลยแล้วผัวเขาตอนนั้นยังเป็นผัวเด็กผัวหนุ่มโคตรหล่อเลยเจอมาเป็นๆมาแล้วตอนที่ผมยังอยู่ในวงการนางงามนะผมเป็นคนขับรถให้กับบอสใหญ่แล้ว มีสองคนส่วนรองนางงามจักรวาลมีคนเดียวคือคุณจีรนันท์เสวตนันท์นะครับเป็นรองอันดับสองนะไม่ใช่อันดับหนึ่ง ในปีสองพันห้าร้อยเก้าโอ้โห แล้วก็ เป็นตัวแทนประเทศไทยต่อจากอภัสราหงสกุลนะซึ่งเป็นนางงามจักรวาลคนแรกนะครับผมได้ตอบคำถามสามคนสุดท้ายมีห้าคนสุดท้ายแล้วก็สามคนสุดท้ายก็ตอบคำถาม ก็ฟังดูแล้วก็พอๆกันนะนะ คำถามเขาก็ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะมันมีการหยิบสุ่มมา คำถามรอบห้าคนสุดท้ายรอบห้าคนสุดท้ายใช้การหยิบสุ่มแต่รอบรอบสามคนสุดท้ายคำถามเป็นคำถามเดียวกัน นะครับผมห้าคนสุดท้าย ก็ จะเกี่ยว เกี่ยวกับว่าเอาห้าคนสุดท้ายก่อนนะ ห้าคนสุดท้ายห้าคนสุดท้าย อันอันนี้แอนโทเนียอันนี้ อันนี้ไอ้นางงามจักรวาลชื่อเชลนิส เขาก็หยิบมาได้ว่าค่านิยมหรือคุณสมบัติใดที่นำทางคุณไปฐานะเป็นผู้นำแบบอย่างที่ดีให้กับผู้อื่นนะอันนี้คำถามเขาเขาก็พูดค่านิยมบันดาลเด็กแรงบันดาลใจ อะไรผู้หญิงหลายล้านคนแก่นแท้ของการเป็นมนุษย์อะไรทำนองนั้นนะส่วนของเราก็คือ ถ้ามีโอกาสได้พูดกับเราเด็กๆเกี่ยวกับออนไลน์ bullying บูลลี่ในโลกออนไลน์คุณจะพูดยังไงเอาเขาก็พูดมาการเป็นเด็กต้องเชื่อฟังนู่นนี่นู่นนี่อันนั้นห้าคนสุดท้ายอันนั้นใช้สุ่มเอาส่วนสามคนสุดท้ายเป็นคำถามเดียวกัน นะครับผมคำถามว่า ถ้ามีโอกาสใช้ชีวิต เป็นผู้หญิงคนอื่น เป็นเวลาหนึ่งปีคุณจะเลือกใคร นะ ไอ้นางงามมันมันเลือกใครวะ ไอ้นางงามจักรวาล มันเลือกมันเลือกจะเป็นใครวะ ไอ้ผมก็ไม่รู้จักหรอก ไอ้นางงามจักรวาล มันจะเลือก แมรี่วอน โตคาร์ฟ นะใครก็ไม่รู้นะส่วนของเราเลือก มาลาลายูนาฟไซ อ่ะก็ของใครก็ไม่รู้หรอกก็เลือกแล้วก็อธิบายว่าเลือกเพราะเหตุใดอะไรนู่นนี่นั่นนะ ก็ไปด้วยเดี๋ยวมาบอกก่อนว่าใคร ใครเป็นนางงามใครเป็นรองจะได้บันทึกไว้ในช่อง YouTube ผมนะครับนางงามที่ได้ก็คือ เป็นมิสนิการากัวนะครับเป็นคนแรกของประเทศเขาที่ได้นางงามจักรวาล นะครับผมส่วนรองอันดับหนึ่งก็คือของเราครับแอนโทเนียโพซิล และรองอันดับสองก็คือ โมโมรายาวินสันจากออสเตรเลียนะก็ได้สามคนนี่ นะครับผมก็ไม่ต้องเสียใจครับรองอันดับหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่านางงามจักรวาลตาย นะหรือว่าโดนปลดอะไรนี่เราก็จะขึ้นแทนเลยทีเดียวนะครับก็เป็น spare ไว้เป็นอะไรไว้ก็แล้วกันนะ หลายคนก็บอกว่า ของเราน่าจะได้เป็น นางงามจักรวาล มีบอกว่าเฮ้ยเราเป็นเจ้าของเว้ยเป็นเจ้าของมิสยูนิเวิร์สเว้ยคุณแอนจักรพงษ์เว้ยเป็นคนซื้อมาเว้ยแล้วทำไมไม่เอากรรมการคนไทยไม่เล่นพวกเล่นพ้องเล่นเส้นเราจะได้เป็นนางงามจักรวาลไงเล่าเสียเงินไปแล้วตั้งเป็นร้อยล้านหลายร้อยล้านรวมพันล้านนู่นน่ะทำไมไม่ทำอย่างนี้อ่าพูดอย่างนี้พูดได้ยังไงวะก็ไม่เข้าใจคนพูดคือ ไอ้อย่างนี้ดีแล้วผมว่าได้รองอันดับหนึ่งนี่มันก็ยังเป็นข้อคอรหานินทานะเว้ย เอาจริงๆนะ ถ้ายิ่งได้นางงามจักรวาลยิ่งเป็นข้อครหานินทา มากขึ้นไปอีกอ่ะทางที่ดีนะของเราเนี่ยน่าจะตกรอบเลยไม่ต้องเข้ารอบ มีรอบสิบคนเปล่าไม่รู้ไม่ต้องเข้ารอบเลยนั่นน่ะมันจะทำให้งานนี้มันโปร่งใสมันจะดูดีใช่ปะหรือเข้ารอบห้าคนก็ได้โอ้โหนี่เข้าไปถึงประกบคู่เลยนะเว้ยสุดยอดเหมือนมิสแกรนด์ อินเตอร์เนชั่นแนลอ่ะไทยก็ไปประกบคู่เลยแล้วไทยเราก็ได้รองอันดับหนึ่งนั่นก็โอเคแล้วล่ะบางทีการเป็นเจ้าของการเป็น มันก็ต้องมีปัญหาตรงนี้ถึงไม่มีการโกงไม่มีการล็อกไม่การเขาก็จะพูดไปเรื่อยขนาดนี้แม่งยังโดน กลุ่มคนด่าเลยนะว่าทำไมไม่เอาให้ได้แสดงว่าพวกมึงไม่ได้สนใจความยุติธรรมหาเหวอะไรกันเลยเหรอวะมันจะได้มาต้องสง่างามนะเว้ยอ้าวอีกคนนึงบอกไอ้มิสกาลากัวเนี่ย มันใช้ล่ามมัน ทั้งๆที่มันพูดภาษาอังกฤษได้แต่มันใช้ล่าม คำว่าใช้ล่ามก็คือ เวลาเขาถามมาปุ๊บมันรู้แล้วคำถามนึกออกปะ ปุ๊บแล้วมันก็ได้มีเวลาคิด แล้วก็ล่ามก็จะมาแปลให้เราฟังแหม แล้วเราก็พูดให้ล่ามฟัง ล่ามก็เอามาแปลอีกที มันก็จะมีเวลากินเวลาเยอะขึ้นและได้มีเวลาความคิดผมจะบอกให้มันเวลาเสี้ยวนาทีเสี้ยววินาทีเองมึงอย่าไปคิดมากขนาดนั้น จะบอกให้เขาอาจจะพูดภาษาอังกฤษได้แต่เขาอาจจะไม่เก่งก็ได้นะเดี๋ยวผมเอาเรื่องคุยภาษาอังกฤษก่อน หลายคนบอกว่าโอ้ คุณเศรษฐาพูดภาษาอังกฤษได้คุณพิธาพูดภาษาอังกฤษได้ คุณอภิสิทธิ์พูดภาษาอังกฤษได้แม่งเจ๋งว่ะ เจ๋งเป็นนายกรัฐมนตรีที่เจ๋งมากๆจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ การที่พูดภาษาอังกฤษได้ก็พูดได้ก็เป็นแต้มต่อนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง แล้วการที่พูดภาษาอังกฤษได้แล้วเวลาไปคุยในเรื่อง การเรื่องงานนะแล้วไม่มีล่ามนะจะพลาดนะ ภาษาอังกฤษของนายกเศรษฐาภาษาอังกฤษ ของคุณพิธาภาษาอังกฤษของคุณอภิสิทธิ์นั้น มันไม่รู้ภาษาอังกฤษระดับไหน นึกออกปะคุณจะสู้ล่ามได้ไหมล่ามเขาเป็นอาชีพล่าม เขาฟัง คำถามปุ๊บเขารู้เลยว่ามันเป็นยังไงการพอทางเราตอบไปเขาบอกไปมันคำถามภาษามันมีเพี้ยนมันมีได้ยิ่งไปตอบเองพูดเองยิ่งไปแถลงข่าวให้นักข่าวต่างประเทศฟังบางทีมันเพี้ยนนะเว้ย มันไม่ได้เก่งอะไรนะเว้ยถ้าคนพูดภาษาอังกฤษเก่งนะ ดีนะ ถึงได้เป็นนายกอ้าวอย่างงั้นเราก็ต้องมีต้องมีแอร์โฮสเตสแล้วเด็ ใช่ป่ะ เราก็ต้องไม่ต้องมีล่ามแล้วสิเราไม่ต้องมีอาจารย์สอนภาษาอังกฤษแล้วเด็เพราะว่าคนพวกนี้ก็จะไปเป็นนายกกันหมดนะสิถ้าพูดภาษาอังกฤษได้แล้วก็สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้มันไม่ใช่มันคนละเรื่อง กันนะครับผม ทำไม ญี่ปุ่นเวลามันไป ไปหาไอ้กันมันทำไมไม่พูดภาษาอังกฤษวะคุณนึกเหรอว่าไอ้นายกญี่ปุ่นผู้นำญี่ปุ่นมันพูดภาษาอังกฤษไม่ได้อ๋อ ไอ้จีนเนี่ย ทำไมมันพูดภาษาอังกฤษวะ มันพูดไม่ได้เหรอมันพูดได้ทั้งนั้นแหละ อันหนึ่งมันก็เป็นเทคนิคว่าทำไมกูต้องพูดภาษาอังกฤษด้วยวะไม่ได้ภาษาอังกฤษไม่ได้ภาษาพ่อภาษาแม่กูนี่วะ อ่ะทำไมมึงอ่ะ ไอ้การมึงมาญี่ปุ่นอ่ะมึงมาคุยกันทำไมมึงไม่พูดภาษาญี่ปุ่นอ่ะมึงพูดภาษาอังกฤษทำไมอ่ะ เออเวลามาจีนมึงไม่พูดภาษาจีนอ่ะไอ้การมึงพูดภาษาอังกฤษทำไมอ่ะเออมันต้องอย่างนี้เลยทำไมอ่ะพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นแล้วมันมีปัญหาอะไรที่ที่ผมพูดไปเพราะผมพูดไม่เป็นไงก็พูดเข้าข้างตัวเองพูดปลอบใจตัวเองไงแต่ถ้าพูดเป็นพูดอะไรมันก็ดีอ่ะมันก็เป็นแต้มต่อ นิดๆหน่อยๆแต่เดี๋ยวมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษแล้วมันต้องภาษาจีนด้วยภาษานู่นด้วยภาษานี่ด้วยโอ้เยอะแยะมากมาย ไปหมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ต้องสนใจหรอกครับจะพูดได้ไม่ได้มันมีล่ามฉันจะไม่มีล่ามไม่ทำหอกอะไรอ่ะ อ่ะล่ามก็อดตายกันหมดเลยมัวแต่พูดภาษาอังกฤษได้หมดทุกคนน่ะแล้วเราก็ไม่ได้เป็นเป็นเมืองขึ้นของไอ้กันไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปพูดภาษาอังกฤษได้แล้วทำไมเราไม่พูดภาษาฝรั่งเศสวะแล้วเราทำไมไม่พูดภาษาอื่นวะก็ไม่ต้องไปพูดแม่งหรอกก็พูดได้เท่านี้ก็บุญแล้วพูดภาษาไทยได้และพูดภาษาไทยรู้เรื่อง ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับผมบอกให้ <laughs> อ้าว อันนี้ก็กลับมาเข้าเรื่อง เรื่องไอ้นางงามจักรวาลเนี่ย เฮ้ยอย่าไปอินอะไรกันให้มากมายเลยแล้วผมจะบอกให้ว่าไอ้นางงามจักรวาลของไทยเนี่ยชื่ออะไรวะจำไม่ได้ก็ จำไม่ได้ชื่ออะไรไม่ใช่เอาไอ้รองเนี่ยแอนโทเนียโพซิลเนี่ย เขาเป็นคนไทยจริงๆเหรอครับหน้าตาเขาเหมือนคนไทยเหรอครับ อ่ะเขาเคยอยู่ประเทศไทยหรือเปล่าครับ อ่ะคุณแม่เขาเป็นคนไทยคุณพ่อเขาเป็นคนเดนมาร์ก แล้วเขาจะลึกซึ้งกับประเทศไทยไหมครับ แล้วถ้าเขาเป็นนางงามจักรวาล จากโควต้าประเทศไทย แล้วเขาจะรู้เรื่องราวของประเทศไทยไหมครับที่จะไปพูดจาปราศัยกับชาวโลกครับ เออ เอาใช่มา เออใช่เราต้องเอาคนบ้านๆเราไปเว้ยเอาคนใต้ไปเว้ยเอาคนเหนือไปเว้ยเอาคนอีสานไปเว้ยแล้วก็ไปประกวดกับเขาไม่ใช่เอาลูกครึ่งไปประกวดกับเขาเหมือนกับไอ้ไอ้ ไอ้ตีกอล์ฟอะไทเกอร์วูดอะแม่งแม่มันเป็นคนไทยอะ ไอ้ห่าแม่งดูถูกคนไทยไปบอกมันเป็นคนไทยแม่งไม่ชอบ แม่งแบบทั้งทั้งแม่งก็เป็นไอ้มืดไอ้มืดก็ไม่ไม่ได้มีสาธารณสังคมอะไรดีเด่กว่าคนไทยหรอกมันยังไม่ชอบบางทีเราอย่าไป ไปบอกเขาพอเขามีชื่อเสียงเขาดังหน่อยเฮ้ยลูกครึ่งไทยลูกครึ่งไทย อย่าไปบางทีเขาไม่ได้สนใจประเทศไทย ซะด้วยซ้ำไปนะ จำไว้เอาคนที่สนใจคนที่ภาคภูมิใจ ในความเป็นไทย ดีที่สุดและการที่ไปคัดลูกครึ่งมาเพื่อไปประกวดน่ะ มันก็ไม่ใช่ไทยแท้เพราะเขามองว่าเอ้ยคนไทยแม่งสวยขนาดนี้เลยวะ เฮ้ยคนไทยมันหน้าตาอย่างนี้เหรอวะเขาจะงงนะเขาจะสับสน จริงๆนะครับผมไปประกวดได้ไม่ได้ก็ช่างแม่งมัน มันไม่จำเป็นต้องได้หรอกไอ้นางงาม จักรวงจักรวาลจักรแวนอะไรเนี่ยได้ก็ดีไม่ได้ก็ช่างมัน ก็เท่านั้นเองแล้วชีวิตนะบางทีไอ้นางงามจักรวาลเนี่ย ไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่ากับไอ้พวกที่ตกรอบนะไม่ต้องเอาที่สองที่สามที่สี่นะไอ้พวกที่ตกรอบนะความเป็นอยู่ชีวิต ยังดีกว่าไอ้นางงามจักรวาลด้วยซ้ำไปนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมก็น่าจะเปลี่ยนเป็นชื่อรายการนะรายการเป็นคุยไปบ่นไปแล้วคันก็บ่นอันนี้บ่นบ่นบ่นไม่ได้ขยี้อะไรเลยก็บ่นไปตอนนั้นครับวันนี้ขอบคุณมากมากครับที่ติดตามนะครับมาซื้อหนังสือผมหน่อยดีกว่านะ คาถาตำราพลิกชีวิตครับเล่มนี้ผม เขียนสุดความสามารถอ่าเขียนมาเป็นร่วมราวสายมูเตลูในนี้นะครับซื้อสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับไม่ได้ซื้อหนังสือดังเดียวนะช่วยผมด้วยแล้วก็ช่วยเข้ากองทุนอิสรพลด้วยนำไปช่วยเหลือผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดครับผม ซื้อหลายๆเล่มก็ได้ครับใกล้ปีใหม่แล้วห้าเล่มสิบเล่มซื้อได้เยอะแยะเลยหรือเล่มหนึ่งก็โอเคก็ขอบคุณมากๆติดต่อผมได้สามช่องทางครับ Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยไลน์แล้วก็ โทรศัพท์เบอร์เดียวกับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับขึ้นหน้าจอตรงนี้แล้วนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องครับไปดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย ก็จะมีของกินของใช้ของอะไรมากมายวันนี้จะมาประชาสัมพันธ์เรื่องกระถางแคนตัสครับซึ่งเป็นกระถางที่สวยงามมาก จริงๆมีลวดลายใช้ handmade มีหนึ่งเดียวในโลกขายใบละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเอง นะช่วยสั่งซื้อกันหน่อยนะครับผมวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณมากๆที่ติดตามคลิปนี้จนจบและก็ติดตามร้ายต่อเลยคลิปด้วยดีเสมอมาขอให้ท่านมีความสุขนะครับขอให้พาคุ้มครองพี่น้อง ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับเดินชีวิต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 ของเราต่างกัน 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 ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ